ทางโหดเอาได้ป่ะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ มาทำทางเกาะช้างครับ ทางจะบุกเบิกเส้นทางให้ทั่วเกาะ ด้านริมทะเล ตอนนี้มาสุดที่แถวนี้เรียกบ้านอะไรนะฮะ
ตรงนี้เรียก หาดหอยแฉกครับ ตรงบ้านสลักเพชร
ตรงบ้านสลักเพชรหาดหวายแฉนะครับ เป็นไงครับ ดูวิวกันหน่อย ธรรมชาติล้วนๆครับ อันนี้จานดาวเทียมไม่ธรรมชาติแล้ว หาดหวายแผะหวายแฉ บ้านสลักเพชรครับ แถบบ้านสลักเพชรไม่เหมือนบางเบ้าครับ เพราะบางเบ้านั้นจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทะเลด้านนอกอ่าวไทย บ้านทางบ้านสลักเพชรเป็นทะเลติดด้านแผ่นดิน นักท่องเที่ยวเลยน้อยครับ แต่ธรรมชาติสมบูรณ์มากๆครับ
ข้างหน้าคือหาดหอยแฉกครับ
ข้างหน้าครับ หาดหวายแฉ สวยๆครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ อุทยานแห่งชาติเกาะช้างครับผม เมื่อกี้ลุยป่าเข้ามาสัญญาณในป่าไม่มีสัญญาณครับ โฟร์วิวโอเคนะครับ ใช้ได้อยู่ ถ้าจะมาที่จุดนี้นะครับ โฟร์วิวกับมอไซค์ ลุยๆหน่อยเนาะ รถเก๋งหมดสิทธิ์ เรามาถึงที่ บ้านสลักเพชรแล้วหาเช่าโฟร์วิวก็น่าจะมีมีไหม ไม่มีฮะหรือไม่ก็มาติดต่อที่เจ้าหน้าที่อุทยาน
ติดต่อเจ้าหน้าที่อุทยานกับเทศบาลได้ครับ
ครับผมกับเทศบาลได้เลยนะครับ ติดต่อรถโฟร์วิวที่เทศบาลหรือ เจ้าที่อุทยานแห่งชาติได้เลยครับ ของเกาะช้างครับ โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินลุยป่า ถ้าลุยไหว ถ้าเดินไหวนะครับ สวยครับ ออกไปถึงที่มีสัญญาณแล้วเดี๋ยวจะ ออนสดให้ ออนให้ดูอีกทีครับ อยู่ในสถานที่มันไม่มีสัญญาณนะครับ สัญญาณโทรศัพท์ไม่ขึ้นสักขีดหนึ่ง อันนี้ลุยป่าข้ามห้วยข้ามดงมาครับ เส้นทางก็ พูดถึงชาวออฟโรดทั่วไปนี่คือหมูหมูครับ เส้นทางสบายสบาย ฟอร์จูเนอร์มาได้ครับ ไททันสบายครับ เดิมๆครับ ขับสองนี่ฝีมือหน่อยครับ ถ้าใจถึงมีฝีมือมาได้ครับ แต่ไม่แนะนำ กับสีโอเคครับเพราะบางช่วงมันจะชัน และลื่นฮะ โอเคครับผม สิ้นสุดแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเราจะเดินป่าขึ้นไปครับ